น้องสาวผมคนนี้มันแสบไม่หยุดเลยไอ้แคร์เพราะล่าสุดมันไปทำสีผมขัดใจพี่และอาม่ามา ทุกคนดูวัยกำลังมันนะนะ เอาจริงๆก่อนหน้าจะสีนี้เนี่ยเอแคร์ก็ไปทำสีทองมารอบหนึ่งแล้ว แต่อาม่าไม่เคยเห็น มีแต่ผมที่เห็นเพราะว่าไปหามันที่คณะมา ตอนนั้นมันเป็น lead อะไรเงี้ย แล้วก็คลิปก่อนนู้นตอนนั้นที่มันทักมาบอกว่ามันจะไปเจาะคิ้วทุกคนจำได้ไหมจนโดนอาม่าบ่นไปชุดใหญ่หนึ่งชุด
哇，了爱笑。
ครั้งนี้มันกลับมาอีกแล้ว แต่ครั้งนี้ไม่บอกไม่กล่าว กลับมาหัวชมพูโชว์เลย บอกสวยไหมสีผมหนู สีเดียวกับ G Cell Aespa
เหมือนจีเซลไหมจี
จีเซลวงไหน
เอสปา
ผมมันไม่คุ้นเท่าไหร่เพราะว่ายุคผมมันดงบังชินกิไง ก็เลยต้องไป search รูปดู แล้วก็เห็นว่าอ่า ถ้าสีผมสีเนี้ยไปอยู่กับชุดที่มันถูกต้องมันก็ได้อยู่ ถือว่ามีสไตล์ แต่อาม่าไม่ได้คิดแบบผมมาดิ อาม่านี่คือ aespa อะไรไม่รู้จักรู้จักแต่หลิวเต๋อหัว พอเห็นครั้งแรกความดันแทบขึ้นช็อกเลย
都硬硬你就去买，会唱啊会物个，莫啦，我毋怕啦。
เป็นไงล่ะ aespa โดนเอสเปรสโซ่ไปตื่นเลย แล้วทุกคนว่าไงสีผมนี้ผ่านไหม ขอความเห็นหน่อย